นี่บอกฮะ กินแล้ว มากิน กินเลย อะไรอ่ะกินเยอะลูก ขนมนี่มีประโยชน์มากเลย เราต้องกิน
หลอกให้เขียนให้หลายครั้งแล้ว มันก็เห็นเอง ก็เห็นแก้ง
เออ นะ พอแล้วบอกแล้ว นะ นั่งลงนั่งลง นั่งลง
บอกมันบอก ก็เลยหาย บอก
กินมาไงกิน อ่ะมาจับโทรศัพท์เนี่ยที่ ก่อนเพิ่น ติดนิสัยให้พ่อป้อนตลอดเลย
พอน้องผอมเราต้อง น้ำหนักน้องมาปิด
เมื่อตอนเย็นเมื่อตอนบ่าย 4 โมงเขาก็กินแล้ว กินได้เยอะด้วยบ่าย 4 โมง หมอเขาบอกว่าวันหนึ่งให้กิน4 เวลาหมอก็บอก เพราะว่าอยากจะเพิ่มน้ำหนักเขาบ่ายไอตอนเช้าตอนเช้า ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่าย 4 โมงแล้วก็ตอน 2 ทุ่มแน่ คำสั่งหมอครับ แซ่บ มาลาต้องกินหลาย จีอ้วนให้อ้วนคือเก่าล่ะน้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ลูกชายพ่อ ลูกชายพ่อน้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ตกใจ มากินเพราะเรา ปิดประตูเขาตกใจปิดประตูจีวอนตกใจ ปิดประตูแล้วเวลาเขาปิดประตูแล้ว เขาปิดประตูแล้วเขาได้อยู่กับพ่อเราวัน เราเอง หมดตัว แล้ว มันเรียกว่าได้มันเรียกว่าได้ นี่ มันสกิดอยู่เลย เอ้า มันเอ้า กินกิน น้ำไม่กิน ปุ๊บ กินบ่ได้มันต้องป้อน ถ้วยมันเล็กเกินไปมันต้องป้อน เออ เก่งเขาวะ เร็วมันเป็นไม้ดี แซ่บบังลาแซ่บ แซ่บครับ ขอเช็ดปากให้ เศร้าเด้อเวลาเศร้าเด้อเศร้าเด้อครับ เศร้ามันต้องเศร้า นอนอยู่นี่แหละพักผ่อนถือว่าพักผ่อนในตัวครับผม พักผ่อนในตัว ได้มาพักแรมที่นี่พักผ่อนในตัวไปลูก เนาะ อยู่นี่แหละบ่ต้องไปยุ่งกับแบบ หนามึนบักทะบงมันหนามึนบักทะบง พักผ่อนในตัวลูก เดี๋ยวกลับไปสง่างามเลยเฮียจีวอนสง่างามเลยครับ